คณะกรรมการนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่ากนง.ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น้ำหนักที่ให้สำหรับการตัดสินใจครั้งนี้ยังเป็นความผันผวนและความไม่แน่นอนของการค้าโลกและเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มที่จะเติบโตต่ำลงด้วย วันนี้ก่อนที่เราจะไปต่อสายพูดคุยกับผู้บริหารของทางแบงก์ชาติเลขาของกนง.นี่แหละนะครับวันนี้เรามาดูกันถึงรายละเอียดก่อนว่าที่ผ่านมาเป็นอย่างไรเกิดอะไรขึ้นกับอัตราดอกเบี้ยนโยบายของประเทศไทยดูจากกราฟิกแรกกันก่อนครับคุณผู้ชมครับอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเราเคยอยู่สูงมากๆนะครับที่ระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อนานมาแล้วนานมากนะครับอยู่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบ ช่วงนั้นแล้วต่ำลงมาเรื่อยๆอัตราดอกเบี้ยของเราอยู่ในระดับที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มานานก่อนที่จะเจอกับภาวะโควิด สิบเก้า พอเงินเฟ้อเร่งตัวมากขึ้นหลังจากที่โควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลายก็จะเห็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ปี หกห้าหกหก นะครับขยับขึ้นไปค่อนข้างแรงแต่ท้ายที่สุดพอเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนผู้นำของสหรัฐอเมริกามาเป็นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ความไม่แน่นอนเพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจนทั่วโลกก็ปั่นป่วนแหละครับใช้คำนี้ก็ได้ท้ายที่สุดมีมติของกนง.ห้าต่อสองเสียง ห้า เสียงบอกว่าให้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายมาเป็นที่จุดนี้ครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อีกสองเสียงบอกว่าให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ก่อนเพื่อรักษาขีดความสามารถทางด้านนโยบายหรือว่า policy space แต่ ห้าต่อสอง แบบนี้สุดท้ายก็ต้องปรับลดลงมาครับเพื่อให้ระบบเศรษฐกิจการเงินโดยเฉพาะต้นทุนของผู้ประกอบการต้นทุนทางการเงินมันเบาลงดูกราฟิกถัดไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับสำหรับกราฟิกถัดไปมีฉากทัศน์มีประมาณการทางเศรษฐกิจที่น่าคิดของทางแบงก์ชาติเหมือนกันนะครับกรณีของการขยายตัวทางเศรษฐกิจสังเกตจากตัวเลขที่ปรากฏตรงนี้ตัวเลขไม่สูงเลยครับตัวเลขที่จะไปได้ถึง สามเปอร์เซ็นต์ หรือเกิน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในจุดที่ท้าทายแล้วแต่กลายเป็นว่ากรณีที่ประเทศไทยเจอกับ tariff หรือว่าภาษีตอบโต้จากสหรัฐอเมริกาในระดับที่ไม่มากนักคือมันรุนแรงแต่ว่ายังพอไหวนะครับการเติบโตทางเศรษฐกิจน่าจะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเจอภาษีค่อนข้างหนักเจรจาการค้าไม่เข้าเป้าแล้วเราเจอกับภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จริงๆเรือขนส่งสินค้าจากประเทศไทยไปส่งที่ท่าเรือสหรัฐอเมริกาแล้วถ้าเจรจาไม่ทันวันที่ เก้า กรกฎาคมเราจะเจอภาษีนำเข้าสินค้า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ กระทบกับความต้องการในการสั่งซื้อเศรษฐกิจไทยปีนี้ที่แบงก์ชาติเคยมองว่าไปถึง สองเปอร์เซ็นต์ อาจจะหล่นลงมาเหลือ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ หายไปเยอะนะครับสำหรับ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วปีหน้าปี หกเก้า อาจจะโตต่อเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อพอสมควรสำหรับคณะการทำงานคณะเจรจาของทางภาครัฐในการคุยกับสหรัฐอเมริกาครับ ดูกราฟิกถัดไปกันต่อครับ ทีนี้เรามาดูประมาณการเศรษฐกิจของแต่ละสำนักเศรษฐกิจเขามองอย่างไรกันบ้างนะครับ ถ้าไปดูเฉพาะมุมของแบงก์ชาติอย่างเดียวเลย จากที่กนง.เขาแถลงออกมา จี ดี พี ของปี หกแปด สองเปอร์เซ็นต์ หกเก้า หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากตัวเลขเมื่อสักครู่นี้ แต่สิ่งที่เป็นประเด็นคือตัวเลขของเงินเฟ้อ เงินเฟ้อของประเทศไทยยังจะอยู่ในจุดที่เติบโตต่ำ อยู่ในกรอบค่อนข้างแคบ แล้วต่ำกว่ากรอบเป้าหมาย หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อไป ทั้งจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจ รวมถึงราคาพลังงานที่ได้รับผลกระทบจากสงครามการค้าครับ อยู่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเจอภาษีหนักๆ เงินเฟ้ออาจจะขยายอยู่แค่ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่สวยสักเท่าไหร่นะครับทีนี้มุมมองของแบงก์ชาติเป็นอย่างไร เราจะต่อสายพูดคุยกับเลขาของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.เข้าสายกับรายการเศรษฐกิจ Insight ครับ
ค่ะและตอนนี้ก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ ดร.ศักภพ พันยานุกุลค่ะ เลขานุการคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเรียนถามอย่างนี้ค่ะ การปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายในครั้งนี้เนี่ยจุดยืนในด้านนโยบายการเงินแตกต่างจากเมื่อครั้งก่อนไหมคะที่มีการปรับลดดอกเบี้ยค่ะ
ครับถ้าเราจำกันได้ในครั้งที่แล้วเราก็บอกว่าเราลดไปละครั้งหนึ่งแหละแล้วเราก็ขอติดตามดูนะครับแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเราเห็นว่าในแง่ของนโยบายการค้าที่คุยกันเนี่ยมันมีความตึงเครียดเพิ่มขึ้นมาจริงๆต้องมากต้องบอกว่ามากกว่าที่คาดนะครับดูทั้งจาก reaction ต่างๆในตลาดการเงินแล้วก็ประเทศต่างๆเองที่มีการเร่งเจรจากับทางทาง ยู เอส นะครับผมว่าอันนั้นก็ชัดเจนว่าทำไมในรอบนี้ถึงมีการปรับนะครับอัตราดอกเบี้ยลดลงนะครับจากเศรษฐกิจในแง่ของเรื่องของแนวโน้มความเสี่ยงที่เพิ่มสูงขึ้นครับ
อืม
ครับ ทีนี้สิ่งที่สำคัญเลยครับ ก็คือเรื่องของผลกระทบจากสงครามการค้าที่มากกว่าที่คาดอธิบายได้ไหมครับว่าส่วนไหนที่มากกว่าที่คาดบ้าง แล้วเป็นอย่างไร
ครับต้องบอกว่าเมื่อกี้ยังถ้าคุยเรื่องดอกเบี้ยอาจจะขยายความไปนิดนึงนะครับว่าถ้าเรามองไปข้างหน้าเนี่ยเราคิดว่าการปรับลดดอกเบี้ยในครั้งนี้ก็เป็นลักษณะที่ตามแนวโน้มที่เรามองเห็นแล้วล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รองรับความเสี่ยงในระยะข้างหน้าไประดับหนึ่งละแล้วก็สถานการณ์ในแง่ของสงครามการค้าเนี่ยยังมีความไม่ไม่แน่นอนสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินนโยบายในครั้งต่อๆไปเนี่ยก็คงจะขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับว่า สถานการณ์จะพัฒนาการไปยังไงนะครับเราต้องบอกว่าสงครามการค้าโลกในครั้งนี้คงเป็นลักษณะที่ยืดเยื้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงต้องดูนะครับเรื่องของ ความสามารถในการรองรับเรื่องของ policy space ของของเราพอสมควรเหมือนกันก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยคงไม่ใช่ลักษณะการลดดอกเบี้ยแบบต่อเนื่องนะครับที่เรียกว่า easing cycle นะครับเพราะว่าผลกระทบณตอนนี้เนี่ยจริงๆมันไม่ได้รุนแรงเหมือนในช่วงที่เราเคยเห็นในช่วง จี เอฟ ซี นะครับหรือว่าช่วงโควิดที่ จี ดี พี เนี่ยปรับลดลง มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็ไม่ได้คิดว่าเป็นลักษณะของการปรับแต่เป็นปรับต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ ทีนี้พอพูดถึง policy space นะคะในมติคณะกรรมการในครั้งนี้ ห้าต่อสอง เสียงค่ะให้มีการปรับลด สอง เสียงให้ยืนเอาไว้ก่อน ให้คงเดิมเอาไว้ก่อน โดยให้น้ำหนักว่าให้ความสำคัญกับ policy space ที่จะเอาไว้ใช้ พูดง่ายว่าเก็บกระสุนเอาไว้ใช้ให้เพียงพอในระยะถัดไป ถ้าพูดถึง policy space ตรงนี้เนี่ยหรือกระสุนที่เรามีอยู่ มีเพียงพอที่จะรองรับระยะเวลาที่เหลือยาวๆแบบนี้ไหมคะ
ครับผมว่าเอ่ออันนี้ถ้าเรามองอยู่ณจุดปัจจุบันนะครับก็ต้องบอกว่าเพียงพอนะครับแต่ว่าสองท่านนะครับจริงๆต้องขยายความนิดนึงสองท่านที่เห็นว่าคงอัตราดอกเบี้ยในครั้งนี้เนี่ยก็คิดว่ามองเหมือนกับคณะกรรมการส่วนใหญ่ก็คือว่ายังไงเนี่ยคงต้องมีการผ่อนคลายนโยบายการเงินลงบ้างนะครับเพราะว่าในแง่ของแนวโน้มนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยที่มีความเสี่ยงด้านต่ำเพิ่มสูงขึ้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่มีการคุยกันแล้วก็มีการดีเบตกันก็คือว่าไม่ใช่เรื่องของว่าจะปรับลดไม่ปรับลดแต่เป็นเรื่องของจังหวะเวลานะครับ timing นะครับสองท่านนะครับอยากจะเห็นความชัดเจนที่มีมากขึ้นนะครับแล้วก็อยากจะประเมินนะครับว่าในช่วงไหนในแง่ของการใช้ตัว policy space ที่มีจำกัดเนี่ยให้มีประสิทธิผลสูงสุดครับ
ดร.ศักภพครับ ตอนนี้ประเทศไทยอยู่ในวัฏจักรดอกเบี้ยขาลงหรือยังครับ
ต้องบอกว่ายังนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่ easing cycle เราปรับในครั้งนี้ก็รองรับความเสี่ยงไปข้างหน้าระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่เราก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปครับ
อืมค่ะ ทีนี้เมื่อกี้เราคุยถึงเรื่องของเงินเฟ้อนะคะ เห็นว่าทางกนง.เนี่ยมองว่าเงินเฟ้อทั้งปีนี้และปีหน้าเนี่ยอาจจะต่ำกว่ากรอบเป้าหมายไว้ อย่างนี้เนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมีให้ความสำคัญมากน้อยแค่ไหนระยะถัดไปคะ
เงินเฟ้อเราคงต้องมองระยะ ปานกลางประกอบด้วยนะครับจริงเงินเฟ้อในรอบนี้ที่ปรับลดลงนะครับอย่างที่ได้คุยกันแหละหลักๆก็จะมาจากเรื่องของปัจจัยทางอุปทานราคาน้ำมันแล้วก็มาตรการของภาครัฐเป็นหลักนะครับจริงเราไม่ได้เห็นสัญญาณที่เรากังวลคืออะไรเรากังวลเรื่องของเงินฝืดนะครับถ้าเราไปดูนะครับการบริโภคก็ยังขยายตัวราคาสินค้านะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังปรับขึ้นหรือคงที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีสัญญาณที่กำลังซื้อลดลงอย่างเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะอย่างอย่างบอร์ดเบสนะคือราคาสินค้าโดยส่วนใหญ่ลดลงนี่เรายังไม่เห็นนะครับแล้วก็เงินเฟ้อระยะปานกลางเนี่ยก็ยังคงอยู่ในกรอบเป้าหมายก็ต้องบอกว่าเงินเฟ้อที่ลดลงจากปัจจัยทางด้านอุปทานนะครับผมว่า ส่วนหนึ่งผมว่ามีส่วนช่วยในการบรรเทาค่าครองชีพของประชาชนแล้วก็ลดต้นทุนของภาคธุรกิจในภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะดูยังไม่ค่อยดีนักด้วยนะครับ
อืมค่ะ
ครับดร.ศักภพทีนี้เรามาคุยกันเรื่องประมาณการเศรษฐกิจไทยที่มองว่าถ้าเราเจอกับภาษีการค้าไม่รุนแรงโต สองเปอร์เซ็นต์ ปีนี้แต่ถ้ารุนแรงจะร่วงลงไปถึง หนึ่งจุด สามเปอร์เซ็นต์ สงครามการค้าส่งผลกับ มีผลกับเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างไรรุนแรงขนาดไหนอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ครับผมว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่จะที่จะเกิดขึ้นจริงนะครับว่าจะเป็นอย่างไรซึ่งแน่นอนตอนนี้ความไม่แน่นอนก็ค่อนข้างยังสูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในครั้งนี้ทางคณะกรรมการนโยบายการเงินจึงให้ฝ่ายเลขาเนี่ยทำภาพเศรษฐกิจในหลายฉากทัศน์นะครับทีนี้ที่เราเอามานำเสนอเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างที่บอกว่าเป็นลักษณะที่อ้างอิงนะครับผมว่าตรงนี้ก็อาจจะใกล้เคียงกับสถานการณ์ปัจจุบันก็คือภาษีนำเข้าอยู่ในระดับที่อาจจะเรียกว่าต่ำหน่อยนะครับคือ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับประเทศไทยนะครับซึ่งในอีกกรณีหนึ่งเนี่ยก็คือสงครามการค้ารุนแรงแล้วก็เรื่องของภาษีนำเข้าอยู่ในอัตราที่สูงนะครับซึ่งผล สองกรณีเนี่ยส่วนที่ต่างกันนะครับก็คือความรุนแรงของที่จะส่งผลต่อภาคส่งออกเป็นสำคัญนะครับแต่ต้องบอกว่าทั้งสองกรณีนะครับตัว จี ดี พี นะครับเป็นสองหรือว่า หนึ่งจุดสาม เนี่ยจริงๆก็ลดลงไปพอสมควรนะครับแต่มันไม่ได้ลดลงแบบ มากนะครับแบบมากแบบรุนแรงเหมือนในช่วงที่เรียกว่า จี เอฟ ซี ในช่วง สองพัน สองพันแปด สองพันเก้า นะครับหรือว่าในช่วงโควิดนะครับที่ จี ดี พี เราติดลบถึงลบหก นะครับจริงๆผลกระทบที่รุนแรงจริงๆเนี่ยก็น่าจะกระทบกับประเทศที่ เริ่มต้นสงครามการค้าก็คือสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็แล้วก็จีนนะครับแต่ว่าในแง่ของโลกเนี่ยผลกระทบก็คงไม่ได้ถึงขนาดว่ารุนแรงนักเพราะฉะนั้นเนี่ยจะดูว่าการประมาณการของเศรษฐกิจโลกโดยสำนักต่างๆเนี่ยก็จะลดลงประมาณสัก ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะครับผลต่อไทยณปัจจุบันเนี่ยจริงๆเนี่ยเรายังไม่ได้เห็นผลที่ที่ชัดเจนนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกนะครับเรื่องของ ผลจริงๆเนี่ยน่าจะมาในช่วงครึ่งหลังของปีนะครับผ่านการส่งออก
อืม
นะครับตัวเลขในในไตรมาสที่หนึ่งไตรมาสที่สองเนี่ยก็ยังยังไม่ได้เห็นอะไรผิดปกติ นะครับถ้าเราพูดถึงการส่งออกเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราเทียบเคียงกับในอดีตเนี่ยในช่วงในช่วง
ค่ะ
จี เอฟ ซี เนี่ยเราลดลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับช่วงทรัมป์เนี่ยลดลงประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ โควิดเนี่ยการส่งออกลดลงประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ คาดว่าผลในครั้งนี้ ในใน scenario ที่เป็น low tariff ที่เราคิดว่าเป็นตัวอ้างอิงเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณลบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในกรณีที่ tariff ที่สูงเนี่ยแต่กรณี tariff ที่สูงเนี่ยผมว่าโอกาสที่จะเป็นไปได้เนี่ยสหรัฐกับจีนเนี่ยเขาต้องเจ็บตัวค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสตรงนั้นเนี่ยอาจจะโอกาสเกิดอาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นกรณีแบบนั้นเนี่ยการส่งออกก็จะลดลงไปได้เพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะครับ
อืมค่ะทีนี้พอเราดูตัวเลข จี ดี พี ของไทยเนี่ยที่ปรับตัวลดลงมาค่อนข้างพอสมควรเหมือนกันแบบนี้จะมีนัยยะต่อไปในภาวะการเงินรวมถึงเรื่องของหนี้ภาคครัวเรือนมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับก็คงขึ้นอยู่กับความรุนแรงนะครับแล้วก็ลักษณะของ ของของของการส่งผ่านนะครับต้องบอกว่า ในแง่ของช็อคในครั้งนี้จะเป็นลักษณะช็อคที่ไปที่ภาคส่งออกนะครับเป็นสำคัญนะครับแล้วก็โดยเฉพาะการส่งออกที่ไป สหรัฐอเมริกานะครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็จะกระจุกอยู่ในห้าหมวดหลักๆนะครับอิเล็กทรอนิกส์นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องจักรนะครับเกษตรแล้วก็เรื่องของยานยนต์นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นธุรกิจที่ที่มีขนาดใหญ่หน่อยนะครับธุรกิจที่ส่งออกเพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้มีลักษณะเหมือนในช่วงโควิดเท่าไหร่นักนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยสิ่งที่แบงก์ชาติทำก็ต้องทำให้มั่นใจว่ากลไกนะครับไม่ว่าจะผ่านตลาดการเงินแล้วก็สถาบันการเงินเนี่ยยังทำหน้าที่ได้ตามปกติครับ
ดร.ศักภพครับ เรื่องนี้สำคัญก็คือ Moody's ปรับลดมุมมองที่มีต่อประเทศไทยเป็น negative หรือว่าเป็นลบนะครับ แม้จะคงตัว credit rating ไว้อยู่ เรื่องนี้สำคัญกับแบงก์ชาติหรือไม่สำคัญอย่างไร แล้วจะส่งผลกับมุมมองเรื่องของตัวกระแสเงินทุนเคลื่อนย้าย หรือมุมมองการลงทุนที่มีต่อประเทศไทยยังไงครับ
ครับผมว่ามันก็เป็นจุดที่มุมมองที่ข้างนอกมาที่มองมาประเทศไทยซึ่งเราต้องให้ความสำคัญนะครับซึ่งเราเองเราก็ทราบว่าเรามีเศรษฐกิจเราก็มีความท้าทายเชิงโครงสร้างอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีเรื่องของผลกระทบที่มาจากสงครามการค้าเนี่ยมาเพิ่มเติมตัวภาระหนี้เองเนี่ยก็มีการเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ช่วงโควิดที่เรามีการดูแลกันมาต่อเนื่อง การปรับ outlook ในครั้งนี้ก็คือมีการปรับแย่ลงนะครับซึ่งอาจจะนำมาสู่การปรับ credit rating หรือไม่ก็ได้นะครับในครั้งต่อไปเนี่ยแน่นอนเนี่ยกระทบกับเรื่องของต้นทุนแล้วก็การกู้ยืมของรัฐบาลรวมถึงภาคเอกชน นะครับซึ่ง ถ้าแม้นะครับจริงๆเราดูจากการปรับ outlook ครั้งนี้จริงๆยังไม่ได้เห็นผลนะครับมากนักนะครับผ่านตลาดการเงินไม่ว่าจะเป็นตลาด เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตลาดพันธบัตรแต่ว่าตรงนี้ก็เป็นจุดที่ต้องที่ต้องติดตามต่อไปนะครับคงกลับมานะครับภายใต้ภาวะในโลกที่มีความไม่แน่นอนเช่นนี้ฮะการรักษาพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายการเงินแล้วก็นโยบายการคลังเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ที่จำเป็นนะครับรวมถึงเรื่องของการ ใช้งบประมาณของภาครัฐเนี่ยคงต้องเน้นเรื่องของระยะยาวนะครับเรื่องประสิทธิภาพนะครับการลงทุนนะครับรวมถึงมีการ แผนในการลดในแง่ของภาระหนี้ในระยะยาวที่น่าเชื่อถือนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายจ่ายนะครับหรือว่ารายได้ที่ต้องขยายควบคู่กันไปด้วยครับ
ได้ครับ วันนี้ขอบคุณดร.ศักภพนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
กับดร.ศักภพครับเลขานุการของกนง.ยืนยันนะครับว่าดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยณขณะนี้เรายังไม่ได้อยู่ในวัฏจักรดอกเบี้ยขาลงแต่อย่างใดและผลกระทบโดยตรงมาที่เศรษฐกิจไทยอาจจะไม่ได้รุนแรงขนาดยุคโควิด สิบเก้า หรือว่ายุควิกฤตการณ์การเงินที่เป็น Hamburger Crisis นะครับแต่สิ่งที่น่าคิดนับจากนี้ก็คือการติดตามต่อเนื่องสำหรับสงครามการค้าที่จะส่งผลกับประเทศไทยโดยเฉพาะกรณีของ Moody's ตอนนี้ยังไม่ได้ส่งผลชัดๆในฝั่งที่เป็นตลาดการเงินหรือว่าตลาดพันธบัตรแต่จะต้องจับตาต่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพด้วยมุมมองระยะยาวสำหรับการเติบโตของประเทศไทยของภาครัฐยังเป็นใจความสำคัญอยู่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการเศรษฐกิจ Insight นะครับ ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะครับ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมจะไม่พลาดกับรายการสดและคอนเทนต์ดีๆที่เรามีเสิร์ฟให้คุณผู้ชมตลอดวันครับ